ไต้หวันเปิดระบบป้องกันตนเองทางอากาศในวันพฤหัสบดีหลังจากมีรายงานว่าเครื่องบินทหารจีน 37 ลำบินเข้าไปในเขตป้องกันตนเองทางอากาศของไต้หวันในการรุกล้ำทางอากาศครั้งล่าสุดของกรุงปักกิ่งครับ ช่วง 3 ปีที่ผ่านมามีเครื่องบินจีนล่วงล้ำเข้าไปในเขตแสดงตนเพื่อป้องกันตนเองทางอากาศหรือ ADIZ ของไต้หวันหลายครั้ง โดยครั้งล่าสุดนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 5 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น เมื่อกระทรวงกลาโหมไต้หวันประกาศว่าเครื่องบินทหารของจีน 37 ลำ ซึ่งรวมทั้งเครื่องบินรบไอพ่น J-11 และ J-16 และเครื่องบินทิ้งระเบิด H-6 บินเข้าไปในเขต ADIZ ทางตะวันตกเฉียงใต้ แถลงการณ์ของกระทรวงกลาโหมไต้หวันระบุว่าเครื่องบินจีนบางลำบินไปทางตะวันออกเฉียงใต้แล้วบินข้ามไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกในภารกิจลาดตระเวนทางอากาศและฝึกฝนการบินโคจรแบบระยะไกล ทางการไต้หวันได้ส่งเครื่องบินและเรือรบไปเฝ้าระวังพร้อมทั้งเปิดระบบป้องกันตนเองทางอากาศเพื่อตอบโต้การล่วงล้ำของเครื่องบินจีน ทั้งนี้จีนและรัสเซียเพิ่งสิ้นสุดการลาดตระเวนทางอากาศขั้นที่ 2 ร่วมกันเหนือมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกเมื่อวันพุธ โดยก่อนหน้านั้นได้ลาดตระเวนเหนือทะเลญี่ปุ่นและทะเลจีนตะวันออกเมื่อวันอังคารก่อให้เกิดความกังวลด้านความมั่นคงต่อญี่ปุ่น ขณะเดียวกันลอร่าโรเซนเบอร์เกอร์ประธานสถาบันอเมริกันในไต้หวันซึ่งดูแลเรื่องความสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการระหว่างกรุงวอชิงตันและกรุงไทเปและอยู่ในระหว่างการเดินทางเยือนเกาะที่ปกครองตนเองภายใต้ระบอบประชาธิปไตยแห่งนี้กล่าวเมื่อวันจันทร์ว่าสหรัฐมีผลประโยชน์ร่วมกันในการรักษาเสถียรภาพบริเวณช่องแคบไต้หวันและสหรัฐจะสนับสนุนด้านอาวุธให้แก่ไต้หวันต่อไป นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน